ครับสวัสดีครับชาวเน็ตครับวันนี้มี นักเรียนจะไปแข่งกีฬามาขอตัดแมงกีซอนนะครับ เดี๋ยวผมจะตัดแมงกีซอนให้ดู นั่งเฉยๆนะครับเดี๋ยวผมทำให้ดูครับทรงแมงกีซอนนะครับ เดี๋ยวอยู่นั่งเฉยๆนะครับ แมงมี6ขา ครับทรงแมงกีซอนเฉยๆนั่งเฉยๆนะครับเอ้า นั่งตัวตรงๆเดี๋ยวผมทำให้ดู ทรงแมงกีซอน อันนี้ขาแมงกีซอนนะครับเนี่ย ครับนี่ทรงแมงกีซอน นี่ขาหนึ่งครับอันนี้อีกขาหนึ่ง ดูเฉยๆนะครับ ทรงแมงกีซอนที่มันร้องกรีดกรีดอยู่ตามทุ่งนานะครับ ทรงนี้เด็กเขาจะไปแข่งกีฬาครับ เขาก็เลยมาขอตัดทรงแมงกีซอน นั่งเฉยๆนะครับเดี๋ยวผมทำให้ครับ ทรงนี้เขาเรียกทรงแมงกีซอนนี่ขาแมงกีซอน ดูนะครับ นั่งเฉยๆนะครับ เดี๋ยวนั่งเฉยๆเอาหัวตรงๆหน่อยครับเดี๋ยวผมทำให้ครับเดี๋ยวก็ได้ไปแข่งกีฬาอบต.เขาตัดไปแข่งกีฬาอบต.เขาเป็นนักบอลทีมอายุ13 ปีขึ้นไป อันนี้ตูดแมงกีซอนนะครับอันนี้ขาแมงกีซอนอันนี้หัวแมงกีซอนนะครับเนี่ย นี่คือหัวแมงกีซอนอันนี้คือขามัน นี่ครับอันนี้ตัวแมงกีซอนครับนั่งเฉยๆนะครับ เดี๋ยวผมจะทำให้ดู ครับ อันนี้เขาเรียกตูดแมงกีซอนเฉยๆเฉยๆเฉยๆนั่งเฉยๆครับ โอ้นั่งเฉยๆมันถ้าไม่งั้นมันทำยากเฉยๆตัวแมงกีซอนมันจะไม่สวยก้มลงนิดนึง อันนี้คือตูดแมงกีซอนนะครับเนี่ย นั่งเฉยๆนะครับ เฉยๆเฉยๆเดี๋ยวมันจะไม่เป็นตัวแมงกีซอนเฉยๆเดี๋ยว โอ้มัน ทำไม่ได้เฉยๆก้มลง เดี๋ยวให้อาจารย์พูดไปอธิบายเสร็จก่อน นี่ครับตัวแมงกีซอนมันเป็นอย่างนี้ครับนี่ เราจะต้องทำตูดมันก่อน อันนี้คือขาหลังมัน ครับนี่ ครับนี่ตูดแมงกีซอนครับนี่ มาฝั่งนี้ก็มีขาเหมือนกันแมงกีซอนโทษนะครับ นี่ ทำอย่างนี้นี่ขาแมงกีซอน นี่ครับ นี่อีกขาหนึ่ง เดี๋ยวนั่งเฉยๆเดี๋ยวจานทำให้สวยเลย นี่ขาแมงกีซอน ครับ แมลงมี8ขาแมงนี่จะมี6ขานะครับ ที่มันดันดินดืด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 เขาเรียกแมงกีซอน ตัวที่มันอยู่ใต้ดิน มันทำตีนกุ้ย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 ดินไปน่ะ นี่ขามันครับ อันนี้ตูดมันเฉยเยอะนั่งเฉยนะครับ นี่ขาแมงกีซอน อันนี้ตาตัวแมงกีซอน เขาจะไปแข่งกีฬาผมก็ต้องทำให้เขา ครับนี่ขาแมงกีซอนครับ เดี๋ยว นั่งนิดนึงนะครับ ถ้าเราก้มงุบงิบมันจะไม่ได้มันจะไม่เป็นแมงกีซอนแล้วมันจะไม่สวย ครับ นี่ครับ นี่ขาหนึ่งตัวนี้แมงกีซอนตัวนี้มันลอยมันบินเข้ากองไฟขามันจะหลุดออกนิดนึง นี่ครับตีนมัน ดูนะครับเดี๋ยวนั่งเฉยๆนะครับ มีอีกขาหนึ่งครับนี่ ตัวแมงกีซอน ครับอันนี้ตัวอันนี้ภาพด้านหลังมัน คือมันเป็นตูดแมงกีซอนนะครับตรงนี้ดูนะครับเดี๋ยวนั่งเฉยๆนะครับเดี๋ยวตาทำให้ นี่ครับ อันนี้ตูดมัน ตูดแมงกีซอน ครับ เขาเรียกทรงแมงกีซอนนะครับ แมงซอนนั่นแหละเขาเรียกแมงซอนน่ะที่มันลองกรีดกรีดอยู่ตามบิ่งนาน่ะ ที่เขาเอามาเดี๋ยว นั่งนี่มานิดนึงดูตูดมันก่อนก้มลงนิดนึง อันนี้ตูดแมงกีซอนนะครับเฉยอยู่นั่งนะครับ เดี๋ยวอาจารย์จะทำให้ดูชัดๆเลยนี่ อันนี้ตูดแมงกีซอนทำอ้วนๆอย่างตัวนี้มันไม่ไข่ เฉยอยู่นะครับนั่งเฉยๆนะครับเดี๋ยวอาจารย์ออนทำให้ครับ นั่งเฉยครับ ถ้ายุกยิกแล้วมันจะไม่เป็นแมงกีซอนมันจะเป็นแมงขี้นาค แมงขี้นาคมันตอมหัว นี่ตัวแมงกีซอนนี่อันนี้ด้านหลังมันนะครับนี่ตัวท้องแมงกีซอนที่เขาเอาไปทอดกินนะครับ ที่มันอร่อยมากเลยคู่กับแมงดาเขาเพิ่งไปจับมา นี่ให้ดูด้านนี้ด้านนี้ก็นี่คือตูดมัน ครับนี่ ตัดอย่างเกลี้ยงเลยครับนี่ ดูขามันนะครับนี่ ขาแมงกีซอนโทษนะครับนั่งเฉยๆครับ เดี๋ยวครับนั่งเฉยๆครับเดี๋ยวทำให้ครับ ยังไงผมก็ทำให้จนสวยแหละครับ แมงกีซอนมันจะมีขาหกขาเนี่ยเห็นไหมครับหนึ่งขาสองขาสามขาเนี่ยฝั่งนี้ก็หกขาครับนี่ดู โทษนะครับเนี่ย สองข้างมันเทยุ เดี๋ยวเสร็จแล้วครับนี่ตอนนี้เสร็จแล้ว แป๊บเดียวครับแป๊บเดียวนี่ให้ดู อันนี้ดูนี่ตัวแมงกีซอนนะครับด้านหลังก้มลงก้มลงนี่ตัวมันจะเป็นอย่างนี้ อันนี้ปีกมันนิดๆปีกแมงกีซอนมันยังไม่ทันใหญ่นะครับนี่ มีปีกแล้วก็มีขาทั้งนี้เป็นสองขา ครับแล้วก็มาดูด้านหน้าครับ โอ้โหด้านหน้าก็ต้องทำหัวมันหัวแมงกีซอนให้มันสวยๆหน่อยนะครับเนี่ย ครับอันนี้เป็นเด็กที่จะไปแข่งกีฬาครับเขาตัดผมไปโชว์ในสนามฟุตบอล
ปัญญาอ่อนแกโอ้
ครับนี่เห็นไหมครับเสร็จแล้วก็เสร็จแล้วนี่คือขาหกขาด้านหลังมีตัวแมงกีซอนด้วยนะครับ
ปัญญาอ่อนโอ้
ครับขอบคุณครับชาวเน็ตครับสวัสดีครับ ทรงซามูไรญี่ปุ่นเนาะครับทรงซามูไรญี่ปุ่นนี้รู้สึกว่าจะเป็นนักรบแบบคล้ายๆเหมือนทรงกัปปะทรงกัป